ครับก็สวัสดีนะครับท่านผู้ที่ติดตามรับชมนะครับ นะอยู่กับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยนนะครับจากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ นะวันนี้มีกรณีศึกษาเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการใช้โช้คนะฮะโช้คน้ำมันนะครับ อันนี้เครื่องที่มีปัญหาวันนี้นะครับเป็นเครื่องตัดหญ้ายี่ห้อมิตซูบิชิ รุ่น ที ยู สี่สิบสาม นะครับ อ่านะครับ อันนี้คือตัวคาร์บูเรเตอร์ นะฮะอันนี้เป็นก๊อกน้ำมัน ส่วนตัวเนี้ยนะครับเป็นโช้ค นะเครื่องยนต์ตัวนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับไส้กรองอากาศก็ไม่มีใส่มานะครับ นะ การบอกตำแหน่งการทำงานของโช้คนะครับของเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ คือที่ตรงปากคาร์บูเรเตอร์ตัวนี้นะครับ จะมีภาษาอังกฤษเขียนคำว่า open open เนี่ยแปลว่าเปิด แล้วก็จะมีลูกศรเนี่ยชี้ลงข้างล่าง นะครับ แล้วที่ตัวฝาหม้อกรองอากาศนะครับ ก็ จะมีสัญลักษณ์ให้ นะเป็นลูกศรขึ้นบนกับลงล่างนะครับ ถ้าขึ้นข้างบนนะครับก็คือโช้คปิด นะปิดภาษาอังกฤษคือ close ถ้าลูกศรลงข้างล่างคือ open นะครับคือเปิด ในกรณีที่เครื่องยนต์มันเย็นอยู่นะครับ นะแล้วเราเอามาใช้งานนะครับเราจะต้องปิดโช้ค ปิดก็คือนะครับ ให้ดันขาโช้คตัวนี้ขึ้น นี่นะผมถอดให้เห็นชัดเจนนะครับนะนี่โช้คเปิดนะครับปิดก็คือดันขึ้น นี่นะครับ นะปิดโช้ค เพื่อต้องการให้คาร์บูเรเตอร์เนี่ยจ่ายส่วนผสมหนา คำว่าหนาในที่นี้ก็คือ ปริมาณอากาศที่เข้าจะเข้าได้น้อย ส่วนปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงที่จ่ายเนี่ยจะจ่ายได้เยอะก็คือเป็นส่วนผสมหนา ทีนี้เมื่อเครื่องยนต์สตาร์ทติดเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะต้องเปิดเปิดก็คือดันขาโช้คตัวนี้กลับลงมาข้างล่างอย่างนี้ นะครับทีนี้เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ นะโช้ค มันอยู่ตำแหน่งอย่างนี้นะครับก็คือ close ปิด พอปิดปุ๊บมันเดินเบาไม่ได้นะครับมันเดินเบาแล้วมันจะดับ ก็ ผู้ใช้งานก่อนหน้านี้นะครับเขาก็ไปทำการขัน นะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับไปขันสกรูปรับตั้งลูกเร่งเพื่อให้รอบเครื่องยนต์มันสูงเพื่อให้มันเดินเบาได้ นะทีนี้เมื่อผมเอามาตรวจสอบแล้วปรากฏว่าโช้คเนี่ยมันปิดอยู่ นะครับพอผมเปิดให้มันเป็นปกติรอบเครื่องยนต์มันเลยสูง นะเมื่อรอบเครื่องยนต์มันสูงเราก็แค่มา ปรับสกรูตัวนี้นะครับเพื่อลดรอบเครื่องยนต์นะครับ ให้มันเดินเบาอยู่ในรอบปกติ นะไม่เช่นนั้นแล้วนะครับ จะมีปัญหากินน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ จ่ายส่วนผสมหนานะครับมีควันออกท่อไอเสียเยอะ หัวเทียนจะเปียกแฉะและบอดได้ง่ายนะครับ สำคัญเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้ามอเตอร์ไซค์รถยนต์รถกระบะ ไส้กรองอากาศนะครับสมควรที่จะต้อง ใส่นะครับ นะดูภาพความสกปรกนะครับ นะและเปลี่ยนเมื่อถึงเวลาที่กำหนด นะอันนึงคงไม่กี่สิบบาทหรอกมั้งนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับก่อนจะจบคลิปนะครับ อันเนี้ยคือโช้คเปิดนะครับ Open ถ้า อย่างนี้เขาเรียกว่าโช้คปิด เพราะนั้นเมื่อเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับโช้คจะต้องอยู่ที่ตำแหน่งเปิดอย่างนี้นะครับ คนเป็นช่างไม่น่าจะพลาดนะครับส่วนคนที่เขาซื้อเครื่องมาใช้เนี่ยบางคนเขาไม่เข้าใจนะครับ มีปัญหาอย่างไรมาก็ ให้คำปรึกษาและแก้ไขเขาด้วยนะครับ นี่เป็นสวิตช์ ครับลงล่างนี่คือ on นะครับสตาร์ทเครื่อง เดี๋ยวผมจะลองติดดูนะครับ ต้องขออนุญาตใช้เท้านะครับ เนี่ยนะครับ นะฮะ เครื่องยนต์เดินอยู่ในรอบเดินเบานะครับ ได้เป็นปกติก่อนหน้านี้มานี่รอบเครื่องเร่งแบบสูงมากเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ